รัฐบาลเองก็ถูกโจมตีถูกถล่มเยอะว่าเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยเราช้าเราไม่ทันการเราดูไม่มีเชิงรุกนะคะไปกันที่คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับคุณคุณอมรรัตน์สวัสดีครับคุณวันดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องถามนิดนึงเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยตอนนี้เราก็เขาเรียกว่าประชาชนก็คาดหวังเยอะนะจริงๆแล้วเรื่องปัญหาสแกมเมอร์การฟอกเงินหรืออาชญากรรมต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นโจทย์ใหม่ไม่ได้เป็นเป็นปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมานานแล้วและทุกคนก็คาดหวังกับรัฐบาลตอนที่รัฐบาลคุณอนุทินมาเป็นนายกแต่ดูเหมือนว่า คนมองว่าเหมือนแบบไม่ทำอะไรดูล่าช้าค่ะจะตอบจะอธิบายยังไงคะหรือเรามีกระบวนการอะไรที่ประชาชนมองไม่เห็นไหมคะ
จริงๆจริงๆก็ไม่ไม่เชิงว่าประชาชนมองไม่เห็นนะครับเพียงแต่ว่ามาไม่พร้อมกัน
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนที่ ท่านนายกเนี่ยเข้ามาเป็นนายกใหม่ๆเนาะ ก็ประชาชนก็มีข้อสังเกตเรื่องเกี่ยวกับขดทอง
ค่ะ
ที่ขนไปที่กัมพูชาจำนวนมาก
ค่ะใช่ค่ะ
เอออันนี้เกี่ยวกับกระบวนการฟอกเงินหรือไม่
ค่ะ
นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังก็ได้ไปทำการตรวจ นะครับก็ปรากฏว่าคือคือจริงๆเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการที่มันไม่ไม่ได้เกิดความผิดปกติอะไรและปริมาณทองเนี่ยมันมันน้อยมากหากเทียบกับปริมาณทองที่มีการเทรดทั้งหมดนะครับซึ่งซึ่งตัวเนี้ยก็มอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลาหรือแม้แต่ยกตัวอย่างตอนที่มาถึงแล้วช่วงรอยต่อของรัฐบาลที่แล้วที่บอกว่าจะมีการเปิดด่าน
ค่ะ
ในบางจุดที่ไม่มีการปะทะกันรุนแรง นะครับซึ่งทางทหารก็กังวลว่าอ้าวแบบนี้เขาก็ส่งยุทธภัณฑ์ไปได้สิส่งส่งปูนซีเมนต์ไปได้สิส่งน้ำมันไปได้สิรัฐบาลท่านนายกก็ไม่ให้เปิดด่าน
ค่ะ
นะครับก็ปิดด่านซึ่งซึ่งหนึ่งในมาตรการของการของการต่อต้านสแกมเมอร์เนี่ยผมคิดว่าการปิดด่านเนี่ยเป็นมาตรการที่ค่อนข้างจะรุนแรงที่สุดแล้วนะครับซึ่งต้องต้องต้องก็ต้องเรียนว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันมีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์เนี่ยที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันก็คืออ่ะสถานการณ์ความไม่สงบที่มีการปะทะกันด้วยแล้วก็เรื่องสแกมเมอร์ด้วย
ค่ะ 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 ค่ะโจทย์ซ้อนโจทย์อืม
ดังนั้นบางมาตรการ เออบางมาตรการเนี่ยมันทำไปพร้อมกันได้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอย่าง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 กรณีสี่ข้อสี่ข้อเรียกร้องที่ท่านนายกตอบทางสหรัฐอเมริกาไปว่า ถ้าเกิดว่ากัมพูชาไม่ดำเนินการหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งในสี่ข้อนั้นข้อสามก็คือให้กำจัดสแกมเมอร์
ค่ะ
นะครับอ่ะก็เป็นก็เป็นใช่ก็เป็นหนึ่งใน
เราจะไม่เปิด
action ที่ผมคิดว่าชัดเจนชัดเจนที่สุดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่าปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะชายแดนมันไม่ได้เกิดเฉพาะจากกัมพูชาเท่านั้น ประเทศเพื่อนบ้านอื่นก็มีส่วนอย่างกรณีอ่าเมื่อน่าจะประมาณสักสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับสำนักข่าวบางสำนักข่าวก็ได้รายงานอยู่ว่ามีคนไทยโดนสแกมเมอร์ไป โดนสแกมเมอร์หลอกไปสิบหกคน
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยรัฐบาลใช้เวลาแค่สามวัน
อืม
นะครับใช้เวลาแค่สามวันก็ตามกลับมาได้หมดแต่แน่นอนครับอันนั้นคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ค่ะ
แต่การป้องกันเนี่ยรัฐบาลก็ยังก็ยังเร่งทำอย่างเมื่อวานเนี่ยท่านนายกเนี่ยเดินทางไปเยือนสปป.ลาว ประเด็นแรกเลยที่ท่านนายกพูดก็คือเรื่องการขอให้สปป.ลาวเนี่ยเขาช่วยเราด้วย ในการเป็นต้นทางในการดักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดหรือว่าจะเป็นเรื่องของสแกมเมอร์ของ call center ซึ่งสิ่งที่รัฐบาลไทยจะช่วยได้คือเราก็ไปช่วยสนับสนุนเขาในการ upskill คนของเขาให้รู้เท่าทันแล้วก็ช่วยกันดูแลแล้วข้อมูลอีกอย่างและอีกอย่างหนึ่งที่ที่ได้คุยกันนะครับเมื่อวานนี้ตอบว่าต่อไปนี้ก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลของไม่ว่าจะเป็นพวกผู้ค้ายาหรือว่าสแกมเมอร์
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกก็ยังขอให้ทางลาวเนี่ยตั้งหน่วยงานโดยตรงที่จะมาทำงานร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
เพื่อจะมาจัดการเรื่องนี้ครับอันนี้อันนี้ผมคิดว่าเป็นท่าทีที่ชัดเจนมากๆสำหรับฝ่ายบริหารนะครับ
อืม ได้ดำเนินการแล้วใช่ไหม?